ตัวเอง
ว่าไงมีอะไร
ตัวเองเลิกกินเหล้าได้ไหม
ถามอะไรเนี่ย ตอบยากนะให้เลิกกินเหล้าได้ยังไงทำไมล่ะทำไมถึงอยากให้เลิกอะ
ก็แค่อยากให้เลิกอะไม่มีอะไรหรอก
ลงทุนมาตั้งเยอะแล้วนะจะบอกให้เลิกนี่นะโหยนี่บอกว่าจะให้เลิกเหล้าเหรอแหมแล้วตอนที่ว่าเจอกันครั้งแรกอ่ะก็ไม่ใช่ว่าเพราะสิ่งนี้เหรอถึงได้มาเจอกันเนี่ย ลองคิดทบทวนดีๆนะ
โอ้จำได้แล้วโอ้โหไอ้เพราะสิ่งนี้นี่เองถึงทำให้ฉันหน้ามืดตามัวมาเจอแกเนี่ยโอ้ยไม่น่าหลงผิดไปกินเลยโอ้ย
ใครใคร
ฉัน
ใครหน้ามืด
ถ้าฉันไม่หลงผิดหน้ามืดกินวันนั้นนะโอ้ยฉันไม่มีวันหลับหูหลับตามาเอาแกหรอกโอ้ย
นี่ถ้าคืนนั้นฉันไม่ไปกินกับแกนะฉันคงไม่หน้ามืดตามัว อยู่กับแกถึงทุกวันนี้หรอก ที่พูดมาได้บอกให้เราเลิกไม่ได้ดูตัวเองเลย จะให้เลิกไหม ฮะ
กินต่อ
กินต่อ